โซเชียลมีเดีย คือสื่อที่ตอบสนองทางสังคมได้หลายทิศทาง โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แบ่งออกได้ 6 ประเภท 1. บล็อก ซึ่งเป็นการลดรูปจากคำว่าเว็บบล็อก ซึ่งถือเป็นระบบจัดการเนื้อหา Content Management System CMS ยกตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับบล็อกของการทำอาหาร หรือว่าเกี่ยวกับบล็อกของการเล่นเกม หรือว่าช้อปปิ้งต่างๆ นั่นเองครับ 2. Twitter และ Microblog อื่นๆ เป็นรูปแบบหนึ่งของบล็อกที่จำกัดขนาดของการโพสต์ในแต่ละครั้งไว้ที่ 140 ตัวอักษร ซึ่งนักเรียนจะเคยได้ยินนะครับว่า Twitter นั่นเองนะครับ ก็จะพิมพ์ข้อความต่างๆ ลงไปแต่ไม่ได้เกิน 140 ตัวอักษรนะครับ 3. Social Networking จากชื่อก็สามารถแปลความหมายได้ว่าเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงเรากับเพื่อนๆ จนกลายเป็นสังคม ทั้งนี้ผู้ใช้จะเริ่มต้นสร้างตัวตนของตนเองขึ้น มีทั้งข้อความรูปภาพ ก็อย่างเช่นนะครับ Facebook หรือ YouTube นะครับ 4. Media Sharing เป็นเว็บไซต์ที่เปิดโอกาสให้เราสามารถอัปโหลดรูปหรือวิดีโอ เพื่อแบ่งปันให้กับครอบครัว เพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งเพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ
พี่คะพี่คะใส่หมวกกันน็อกก่อนค่ะ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
5. Social News and Bookmarking เป็นเว็บไซต์ที่เชื่อมโยงไปยังบทความหรือเนื้อหาใดในอินเทอร์เน็ต โดยผู้ใช้เป็นผู้ส่งและเปิดโอกาสให้คะแนนและทำการโหวตได้ เป็นเสมือนมหาชนช่วยกลั่นกรองว่าบทความหรือเนื้อหาใดนั้นเป็นที่น่าสนใจที่สุดนะครับ อย่างเช่นการประกวดกองประกวดต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของประชาพิจารณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ 6. Online Forums ถือเป็นรูปแบบของโซเชียลมีเดียที่เก่าแก่ที่สุด เป็นเสมือนสถานที่ที่ให้ผู้คนเข้ามาพูดคุยในหัวข้อที่พวกเขาสนใจ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเพลง หนัง การเมือง กีฬา สุขภาพ หนังสือ การลงทุน และอื่นๆอีกมากมาย ได้ทำการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แสดงข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนถึงการแนะนำสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ในเว็บไซต์ของพันทิปนะครับ เป็นหลัก ก็จะมีเรื่องของกีฬาเช่นฟุตบอลไทยนะครับ เรื่องของการ์ตูนแอนิเมชันนะครับซีรีส์ดีๆดังๆเนี่ยเขาก็จะมาสอบถามกันที่เว็บไซต์เหล่านี้นะครับเขาเรียกว่า online forum นะครับเป็นกระดานสนทนานั่นเองนะครับ